ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ เสี่ยวโจคิดขึ้นมาได้ว่าสิ่งที่ถังซานพูดนั้น สิ่งนี้คือยาพิษ100 ชนิด ยาพิษ100 ชนิดนี้มีฤทธิ์ล้างพิษทุกชนิด แม้จะล้างพิษเองไม่ได้ แต่ก็สามารถต้านทานพิษได้ หน้ากากสีชมพูอ่อนที่เสี่ยวโจเห็นในตอนนี้ มีขนาดพอดีกับที่มันล้างพิษได้และชั้นสีชมพูนี้มองไม่เห็นจากภายนอกหน้ากาก เสี่ยวโจยังคงสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วรีบวนรอบคลังสมบัติของจักรวรรดิชิงหลัว ในขณะนี้เสี่ยวโจก็เห็นดอกไม้สีแดงเล็กๆอยู่ไกลออกไป แสดงให้เห็นถึงสีแดงที่เย้ายวน เขาจำชื่อดอกไม้ชนิดนี้ได้ มันคือดอกฤดีอาวรณ์ ดอกฤดีอาวรณ์มันสามารถช่วยเสี่ยวเฉียได้ เสี่ยวโจมองที่จักรพรรดิชิงหลัวและพูดอย่างเบาๆว่า ข้าต้องการหญ้าสมุนไพรทั้งหมดที่นี่ ในขณะนี้จักรพรรดิชิงหลัวรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่ง ต้องการมันทั้งหมดงั้นเหรอ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวรรดิชิงหลัวก็ว่าได้ แต่เขาจะทำอะไรได้ล่ะ ไอ้เจ้านี่มันจะต้องโกรธอย่างแน่นอน ถ้าไม่ให้มัน สิ่งที่มันต้องการไม่ใช่แค่หญ้าสมุนไพรอมตะเท่านั้น แต่น่าจะเป็นจักรวรรดิชิงหลัวทั้งหมด ถ้าเราไม่ให้สมุนไพรอมตะแก่มัน ตกลง เจ้าเอามันไปได้เลย เสี่ยวจูพยักหน้าและกล่าวว่า เอาล่ะตอนนี้เจ้าออกไปก่อนได้แล้ว ข้าจะทำสมาธิที่นี่สักพักระหว่างนี้ อย่าให้ใครมารบกวนข้า ตกลงครับท่านจักรพรรดิชิงหลัวออกไปพร้อมกับลูกสมุนของเขาเสี่ยวโจเห็นดอกไม้สีขาวเล็กๆดอกหนึ่งยอดของสมุนไพรสีขาวดูเหมือนดอกไม้สีขาวขนาดใหญ่มันเป็นรูปแปดเหลี่ยมมีเกสรตัวผู้แวววาวราวกับผลึกน้ำแข็งไม่มีกลิ่นหอมฟุ้งออกมาเขาไม่กล้าที่จะรอหรือลังเลเสี่ยวโจรีบฟาดมีดสั้นในมือของเขาและในเวลาเดียวกันร่างกายของเขาก็ย้อนกลับไปอย่างรวดเร็วและกระพริบห่างออกไปแล้ว10 เมตร เมื่อแสงเย็นเยือกจากมีดสั้นผ่านไป ดอกไม้แปดเหลี่ยมสีขาวขนาดใหญ่ก็ร่วงหล่นลงมาท่ามกลางสมุนไพรทะเลนั้นความหนาวเย็นก็แผ่ซ่านออกมาสมุนไพรโดยรอบก็ปกคลุมไปด้วยน้ำค้างแข็งจางๆ แม้ว่าสมุนไพรชนิดนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรอมตะแต่ก็ไม่มีประโยชน์ตรงกันข้ามมันหายากและมีพิษร้ายแรงเสี่ยวจูเชื่อว่าแม้แต่ชายผู้แข็งแกร่งอย่างตุกูป๋อก็ไม่กล้าอยู่เคียงข้างมัน วัตถุนี้เรียกว่าหญ้าน้ำแข็งป่วยกักเป็นผลิตภัณฑ์จากดอกไม้ที่เย็นผิดปกติซึ่งทำให้รู้สึกหนาวและชาที่กลางอกเมื่อได้รับสมุนไพรต่างๆแล้วเสี่ยวจูก็พูดขึ้นว่าเสี่ยวเชียรอข้าอีกสักนิดเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาให้ได้ หลังจากพูดเสร็จเสี่ยวโจก็นั่งขัดสมาธิและเริ่มที่จะทำสมาธิ ทางด้านหัววีเฮาเขานั่งสมาธิและจ้องมองไปภายในร่างกายของเขาเมื่อเติมพลังวิญญาณของเขาด้วยสมาธิเต็มที่ พลังวิญญาณกำลังภายในเฉียนเทียนไม่เพียงแต่ฟื้นฟูพลังแต่ยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกายอีกด้วย ความรู้สึกนุ่มนวลที่ประสานกับการทำงานของพลังวิญญาณนั้นดีขึ้นมาก สิ่งที่หัววีเฮามองไม่เห็นคือดวงตาของสิ่งมีชีวิตบนหน้าผากเปิดออกอย่างเงียบงันและสีเขียวอ่อนอันเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาก็แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างเงียบงัน เมื่อเขาตื่นจากการฝึกฝนอีกครั้งท้องฟ้าข้างนอกก็มืดลงแล้วและเป็นเวลาเย็นแล้ว เขาเหยียดกายออกไปอย่างแรงกล้าหัววีเฮาประหลาดใจที่พบว่าพลังวิญญาณของเขาพัฒนาขึ้นอย่างมากอีกครั้งใกล้จะถึงระดับ 29 แล้วแน่นอนว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งของเขาแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการกระตุ้นศักยภาพของตนเองระหว่างความเป็นและความตายแต่ในเวลานี้เขาไม่สนใจที่จะมีความสุขอะไรเขากังวลมากเกินไปกระโดดลงจากเตียงเปลี่ยนเสื้อผ้าและรีบวิ่งออกจากห้องไปโดยไม่ใส่ใจที่จะปรับอุณหภูมิร่างกายด้วยซ้ำในขณะนั้นมาเสี่ยวเถาก็มาถึงประตูห้องเฮาเจ้าจะทำอะไร พี่สาวเสี่ยวเถาอาจารย์ล่ะหัวหวีเฮาถามอย่างรวดเร็ว อาจารย์เฉินเหลินและจักรพรรดิชิงหลัวไปที่คลังสมบัติเขาขอให้พวกเรารออยู่ที่นี่มาเสี่ยวเถาพูด ว่าแต่หวีเฮาข้าอยากจะถามอะไรเจ้าหน่อยมาเสี่ยวเถาพูด ถามอะไรงั้นเหรอ หัวหวีเฮาพูดต่อ อาจารย์ของเจ้าเป็นใครกันแน่ แม้แต่พรหมยุทธ์เทียนชาพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเจ้ารู้หรือไม่ เมื่อเขาเผชิญหน้ากับราชทินานามพรหมายุทธ์มากมายเพียงลำพังข้าก็กังวลแทบตายมาเสี่ยวเถาถามอย่างรวดเร็วครั้งหนึ่งเสี่ยวโจเคยเตือนหัวหวีเฮาไม่ให้เปิดเผยตัวตนดังนั้นหัวหวีเฮาจึงไม่สามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่าอาจารย์ของเขาเป็นเทพปีศาจในตอนนั้น เขาพูดอย่างรวดเร็วว่า อาจารย์เขาไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน แน่นอนข้ารู้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา มาเสี่ยวเถาส่งสายตาให้กับหัวหวีเฮา หัวหวีเฮายิ้มและกล่าวว่าเข้ามาใกล้ๆข้าจะบอกท่านมันเป็นความลับในเวลานี้มาเสี่ยวเถาเอาหูไปใกล้ๆหัวหวีเฮา หัวหวีเฮาพูดขึ้นว่าจริงๆแล้วอาจารย์ของข้าไม่ใช่พรหมยุทธ์ขั้นสุดยอดแต่เขาแข็งแกร่งกว่าพรหมยุทธ์ขั้นสุดยอดไปหนึ่งระดับในเวลานี้หวังตงปรากฏตัวขึ้นที่ประตูทันทีมองดูหัวหวีเฮาและมาเสี่ยวเถาทำสิ่งนี้และตะโกนทันทีว่าหัวหวีเฮา พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน ข้ากำลังพูดถึงเรื่องความลับของอาจารย์กับพี่สาวของข้าเจ้ามาที่นี่เมื่อไรหัวหวีเฮาพูดหัวหวีเฮาเจ้ากับพี่สาวเสี่ยวเถามีความสัมพันธ์อะไรกันแน่หวังตงถาม นี่เจ้าหนูน้อยข้ากับหัวหวีเฮาจะมีความสัมพันธ์อะไรกันข้าก็เป็นพี่สาวของเขายังไงข้าจะเข้าใกล้เขาไม่ได้งั้นเหรอ มาเสี่ยวเถาหันไปมองหวังตงหน้าที่จัตุรัสชิงหลัวโรงเรียนจักรวรรดิตะวันจันทรายังไม่ออกไปไหนหมาลู่หลงถือดาบยักษ์ไว้ในมืออย่างเจ็บปวดและไม่อาจจะเชื่อมันได้ เราแพ้ได้อย่างไร เราแพ้ได้อย่างไร ในเวลานั้นหมาลู่หลงเป็นลมหมดสติดังนั้นเขาจึงไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นเขาไม่รู้เรื่องการอาละวาดของเสี่ยวโจ ข้าไม่เชื่อข้าไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันเป็นเกียรติยศของเราข้าจะต้องเอาเกียรติยศนี้คืนขณะที่เขาพูดเขาก็ถือดาบยักษ์และเดินไปที่นักเรียนสื่อไหลเคอร์อาศัยโยมาเสี่ยวเถาต้องการที่จะพูดอะไรบางอย่างแต่ทว่าภายนอกมีบรรยากาศแสงสว่างที่เข้มข้นกดทับอย่างบ้าคลั่ง ทำให้เปลวไฟอันมืดมิดของเธอเองยังคงกระจายตัวต่อไป ในขณะที่ภายในนั้นมีความบ้าคลั่งจากการรวมกันของไฟชั่วร้ายและความมืดร่างของหมาเสี่ยวเถาเกือบจะพังทลายในทันทีรัศมีแห่งความชั่วร้ายนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความมืดมิดและผลของดาบพิพากษาที่มีต่อเธอนั้นยิ่งใหญ่กว่าวิญญาจารย์ทั่วไปเสียอีกแสงสว่างของหมาเสี่ยวเถาที่ส่องประกายด้วยเปลวไฟ ก็เปลี่ยนเป็นสีดำสนิทดูดหมึกในทันที เกิดอะไรขึ้นหมาเสี่ยวเถาคำรามหัวใจของหมาเสี่ยวเถาเต็มไปด้วยการต่อสู้และความคิดที่ไม่เต็มใจของเธอก็พรั่งพรูออกมาเหมือนกับการระเบิด ดาบพิพากษา ดาบพิพากษางั้นเหรอข้าไม่เชื่อว่าในโลกนี้จะมีอะไรที่จะมาทำแบบนี้ได้ ความไม่เต็มใจอย่างรุนแรงผสมกับความอยู่รอดของนักเรียนจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ทุกคนมาเซียวเถาจึงประทุขึ้น ในฐานะศิษย์ส่วนตัวของผู้อำนวยการแห่งโรงเรียนซือไหลเคอร์มาเซียวเถาอาจกล่าวได้ว่าเก่งกาจที่สุดในบรรดาศิษย์ของร้านด้านใน ทั้งในด้านพละกำลังพรสวรรค์และการต่อสู้ไม่มีใครสามารถเอาชนะเธอได้ในหมู่ศิษย์รุ่นเดียวกัน และนี่คือความหวังของสำนักโรงเรียนซือไหลเคอร์ในอนาคตเดิมที ด้วยพรสวรรค์ของเธอเธอสามารถก้าวไปไกลกว่านี้ได้ และอาจกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ที่สามารถฝ่าด่านการฝึกฝนในระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ได้ก่อนอายุ 20 ปี น่าเสียดายที่เป็นเพราะเธอต้องการปราบปรามไฟชั่วร้ายของตัวเอง ซึ่งทำให้การฝึกฝนของเธอล่าช้าและท้ายสุดก็ไม่สามารถบรรลุความปรารถนาของเธอได้ แต่ในขณะนี้การระงับทั้งหมดถูกจุดไฟ และภายใต้อิทธิพลของความหลงใหลในหัวใจของเธอ จิตวิญญาณของเธอเริ่มกลายพันธุ์และระเหิดในทันที ราชาแห่งนกฟีนิกซ์แม้แต่ในหมู่มังกรก็มีเพียงมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น ที่สามารถเปรียบเทียบได้ ในบรรดานกฟีนิกซ์เลือดบริสุทธิ์ที่สุดตามธรรมชาติคือนกฟีนิกซ์ไฟ แต่ทว่านกฟีนิกซ์ไฟไม่ใช่สายพันธุ์เดียว ในร่างกายของหมาเซียวเถา สิ่งที่เธอมีคือส่วนหนึ่งของสายเลือดนกฟีนิกซ์ แต่สายเลือดนกฟีนิกซ์ของเธอนั้นไม่บริสุทธิ์ ภายใต้อิทธิพลของรัศมีอันชั่วร้ายนั้น เธอคงไม่มีวันเป็นนกฟีนิกซ์ไฟที่แท้จริงได้ แต่ในขณะนี้เลือดในร่างกายของเธอเปลี่ยนไป กลายเป็นนกฟีนิกซ์สีดำที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความรุนแรง ครอบครองความคิดที่จะทำลายล้าง อย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุด ด้านมืดของกลุ่มนกฟีนิกซ์ไฟคือนกฟีนิกซ์ไฟสีดำปรากฏขึ้นในโลกนี้เป็นครั้งแรกในรูปแบบของวิญญาณยุทธการต่อสู้ เสียงของนกฟีนิกซ์เจิดจ้าดังออกมาจากปากของหมาเสี่ยวเถาทันใดนั้นดาบแสงสีทองขนาดมหึมาที่มาจากดาบพิพากษาของหมาลู่หลงที่ต้องการแก้แค้นโรงเรียนซือไหลเคอร์ก็ฟันเข้าใส่เธอทันที แต่ในช่วงเวลาสำคัญนี้เปลวไฟสีดำบนร่างของหมาเสี่ยวเถาที่เปลี่ยนเป็นหมอกและสลายไปอย่างต่อเนื่องกับควบแน่นเข้าด้านในอย่างกระทันหันและจากนั้นร่างขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังเธอ มันเป็นนกฟีนิกซ์สีดำ เมื่อเทียบกับนกฟีนิกซ์ไฟชั่วร้ายดั้งเดิมแล้ว มันยังเล็กกว่าอีก แต่ทว่าบนร่างสีดำของมันกลับเปล่งประกายรัศมีอันน่าสะพรึงกลัว ราวกับเหวลึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาสีม่วงเข้มคู่นั้น ที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและบ้าคลั่ง พี่สาวเสี่ยวเถา ในขณะนั้นหัววิเฮาและหวังตง ก็ได้วิ่งเข้ามาเพื่อที่จะหยุดเธอ เมื่อเห็นเปลวไฟสีดำสนิทพุ่งออกมาจากด้านหลังหมาเสี่ยวเถาอย่างกระทันหันและกลายเป็นปีกร่างของเธอก็แวบวับกลางอากาศอย่างกระทันหันหลบดาบพิพากษาที่ล็อกอยู่กับเธอได้เป็นไปได้อย่างไรการดวงตาของหมาลู่หลงเบิกกว้างขึ้นพลังชีวิตของเขาเริ่มเผาผลาญเร็วขึ้นอีกแล้วและหากหมาเสี่ยวเถาไม่สามารถจัดการได้เขาก็ต้องเลิกใช้ดาบพิพากษา หลังจากขยับตัวไปด้านข้างหมาเสี่ยวเถาก็เงยหน้าขึ้นผมสีแดงยาวสลวยของเธอซึ่งเดิมทีดูเหมือนไฟกลับกลายเป็นสีดำสนิท เสียงกรีดร้องดังออกมาจากปากของหมาเสี่ยวเถาและในดวงตาที่เปิดขึ้นทันใดนั้นแสงสีม่วงก็เปล่งประกายและลมหายใจที่น่ากลัวก็พวยพุ่งขึ้นอย่างกระทันหันพร้อมกับเปลวไฟสีดำมหึมาแสงสีเหลืองดูดที่ตั้นแปรเปลี่ยนเป็นคมดาบขนาดมหึมาในทันทีพุ่งทะยานออกไปพร้อมเสียงคำรามดุจเสือคำรามฟันเข้าที่ด้านข้างของดาบพิพากษาอย่างรุนแรงทำให้เกิดเสียงดังกึกก้องดาบพิพากษาที่ถูกฟาดราวกับมังกรหยุดอยู่กลางอากาศในมือของหมาเสี่ยวเถามีดาบยักษ์เล่มหนึ่งนี่คือดาบวิญญาณทรราชดาบวิญญาณทรราชเล่มนี้ยาว4 ฟุต 6 นิ้วมีส่วนหลังที่กว้างที่สุด1 นิ้วเต็มในด้านคุณภาพมันอาจไม่ดีเท่ากับดาบแห่งการพิพากษาหากต้องการใช้พลังจากมันเราจะต้องมีพื้นฐานฝึกฝนในระดับมหาปราชญ์วิญญาณ แต่ทว่าเธอไม่คาดคิดเลยว่าจะได้ใช้ดาบเล่มนี้ในสถานการณ์เช่นนี้ หลังจากกลายเป็นนกฟีนิกซ์ไฟสีดำเธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าทุกอย่างรอบตัวเธอเปลี่ยนไป รัศมีแห่งความรุนแรงอันไร้ขอบเขตแผ่ซ่านออกมาจากใจ ลมหายใจแห่งความหวาดกลัวปราทุขึ้นในทันที ข้อจำกัดของฐานการฝึกฝนเจ็ดวงแหวนแห่งทรราชไม่อาจหยุดยั้งเธอจากการใช้มีดเล่มนี้อีกต่อไป เธอฟันเข้าไปเปลวไฟฟีนิกซ์สีดำพุ่งเข้าใส่ดาบราวกับหมึกในทันที มาเสี่ยวเถากรีดร้องอีกครั้ง นกฟีนิกซ์ไฟสีดำเข้าลอยไปข้างหน้าในพริบตาประสานร่างเข้ากับดาบวิญญาณทรราช เธอใช้มือทั้งสองข้างจับดาบเล่มใหญ่ไว้ด้วยกันทันใดนั้นด้ามจับและร่างของเธอก็หมุนครึ่งวงกลมกลางอากาศก่อนจะฟันออกไปอีกครั้ง คราวนี้มาลู่หลงไม่อาจต้านทานได้อีกต่อไป พลังการฝึกฝนของเขาได้กว่ามาเสี่ยวเถามาก เขาจึงต้องใช้ดาบพิพากษาอย่างสุดกำลังมีดเล่มนี้ทำให้เขาแทบจะจับดาบยักษ์เล่มนี้ไม่ไหว มีดเล่มที่สองจึงถูกตัดออกไปดาบพิพากษาของหมาลู่หลงถูกโยนทิ้งไปแสงสีดำแวบวับใบมีดขนาดมหึมาฟาดลงมาใส่เขาพร้อมกับเสียงคำรามของพยัคฆ์เกราะอมตะสว่างไสวขึ้นทันเวลาแต่ฉากอันน่าตกตะลึงก็ถูกจัดฉากขึ้นเกราะอมตะที่ควรจะคงอยู่เพียง3 วินาทีกลับระเบิดในเพียงวินาทีเดียว ร่างของหมาลู่หลงก็กระเด็นไปกระแทกกับกำแพงห้องของโรงแรมที่นักเรียนโรงเรียนซือไหลเคอร์อาศัยอยู่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ